ตำนานญี่ปุ่น ตุ๊กตาที่เปลี่ยนตำแหน่งเอง ฮินะที่ไม่อยากเป็นแค่ของตกแต่ง ในหมู่บ้านอุเอโนะจังหวัดฟุกุอิหญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังกับตุ๊กตาฮินะเซต ฮิเนโดเซต ซึ่งเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นดั้งเดิมที่ใช้ตกแต่งในเทศกาลฮินามัตสึริ เทศกาลเด็กผู้หญิง ทุกปีเธอจะนำตุ๊กตาออกมาเรียงบนชั้นแดงตามลำดับของจักรพรรดิ จักรพรรดินีราชบริพาร และนักดนตรีอย่างปราณีต ก่อนจะเก็บกลับเข้ากล่องทันทีเมื่อเทศกาลจบลงเพราะเชื่อว่าการปล่อยให้อยู่เกินวันอาจนำโชคร้ายมาให้แต่ในปีหนึ่งหญิงชราเริ่มลืมเลือนเธอลืมเก็บต่อ ตุ๊กตาฮินะกลับเข้ากล่องและปล่อยให้อยู่ตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ฤดูร้อน คืนหนึ่งเธอได้ยินเสียงเคลื่อนไหวเบาๆราวกับผ้าไหมถูพื้นไม้เธอคิดว่าเป็นหนูแต่เมื่อออกมาดูก็ไม่พบสิ่งใดกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เธอสังเกตเห็นว่าตุ๊กตาจักรพรรดิซึ่งเคยนั่งอยู่ตรงกลางบนสุดถูกเปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ด้านข้าง และตุ๊กตาจักรพรรดินีขยับเข้าใกล้ขอบชั้นจนน่าแปลกใจหญิงชราคิดว่าอาจเกิดจากแรงลม หรือหลานๆแวะมาเล่นแต่บ้านเธอปิดสนิท และไม่มีใครเข้ามาได้หลายคืนผ่านไปเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นซ้ำๆตุ๊กตาทุกตัวเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งเรื่อยๆบางตัวหันหน้าไปคนละทิศบางตัวคว่ำหน้าบางตัวกลับลงไปอยู่ที่พื้นเหมือนกำลังหนีออกจากชั้น เมื่อหญิงชราพยายามเก็บตุ๊กตากลับเข้ากล่องเธอรู้สึกเหมือนมือเย็นเฉียบก่อไหล่และเสียงกระซิบว่าพอ วกข้าไม่ใช่ของเล่นพวกข้าก็อยากมีชีวิต คืนถัดมาหญิงชราหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยภายในบ้านเหลือตุ๊กตาทั้งชุดเรียงแถวอย่างเรียบร้อยไม่มีฝุ่นไม่มีร่องรอยต่อสู้แต่มีตุ๊กตาตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวเป็นตุ๊กตาหน้าตาคล้ายหญิงชราใส่ชุดกิโมโนและนั่งอยู่ตรงมุมล่างสุดของชั้น ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกและทุกปีในวันฮินามัตสึริชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านร้างหลังนั้นมักเห็นตุ๊กตาขยับไปอยู่ริมหน้าต่างเหมือนเฝ้ามองหาใครสักคนที่จะพาพวกเธอออกไปใช้ชีวิตจริงๆสักทีแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น